ที่นี่บ้านแพรก อยุธยา ชมบ้านคนที่มี ความเป็นอยู่ริมแม่น้ำ ที่นี่พระนครศรีอยุธยานะครับ สวยงามทีเดียวเลย อยู่ริมน้ำให้ได้เห็นน้ำ ตื่นเช้ามาเห็นน้ำก็ชื่นใจนะครับ แต่น้ำเหลืองนิดหนึ่งไม่เป็นไร เหลืองก็ช่างมันไปไร เราก็มีความสุขนะครับ ที่ไกลๆนั่นผักตบนะครับ และวันนี้มาเก็บภาพ เพราะมางานกฐินที่วัดโบสถ์ ป่าอาบ้านแพรก ดูไกลๆนู่นครับวัดสวยงาม เป็นบ้านชนบทที่มีเสน่ห์ของตัวมัน นะครับ มีเสน่ห์อย่างยิ่งเลยครับ